สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมได้พูดไปถึงเรื่องรอกการผ่ารอกเรื่องสายที่ดีมาหลายคลิปแล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการทำงานของเขาควายในรอกหยดน้ำนะครับที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นรอกหยดน้ำ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนี้จะเป็น Fish King นะครับ เอฟ เค หนึ่งร้อย เนื่องจากรอกสองตัวนี้เป็นรอกที่ขายดีแห่งปีและมีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับการเปลี่ยนเขาควายที่จะใส่ของรอกรุ่นนี้นะครับกันเข้ามาเยอะเลยครับวันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนเขาควายเป็นแบบไหนจะได้ไปเปลี่ยนเองกันได้ตอนนี้มีคำถามกันเข้ามาใช่ไหมครับอ่ะมีอะไรครับถามเข้ามาเลยครับ
มีนักตกปลามือใหม่ถามมาค่ะ ว่าเพิ่งซื้อรอกไปแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ตัวหนอนเขาควายพังแล้วเกิดจากอะไรคะ
อ๋อโอเคนะครับอันนี้จะอธิบายสำหรับนักตกปลามือใหม่การตกปลาโดยรอกหยดน้ำผมบอกได้เลยว่าการตีการส่งสายและก็การปรับรอกอาจจะยังไม่สมบูรณ์พอมันก็เกิดการตีแล้วฟู่เกิดการกระชากเด้งล็อกการทำงานของตัวหนอนเขาควายมันก็เลยสึกเลยเสียได้การตีไปติดตอติดกอบัวติดพวกผักตบชวาอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปกระชากคันกระชากเนี่ยความเสียหายมันไปลงที่ตัวหนอนและเขาควายมันก็เลยเกิดการเสียหายได้นะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญสำหรับนักตกปลามือใหม่ที่จะต้องศึกษาว่าเออการทำแบบนั้นมันส่งผลกับรอกไหมมันก็จะทำให้ตัวหนอนเขาควายพังได้นะครับแล้วทำไมตัวหนอนเขาควายพังง่ายอันเนี้ยมันเป็นด่านประการแรกของรอกหยดน้ำไม่ว่าจะเป็นรอกแบรนด์ธรรมดาหรือแบรนด์ดังๆนะครับตัวนี้เป็นด่านแรกเลยที่ว่าเสียกันแทบทั้งนั้นนะครับมันมีการสึกหรอเพราะว่ามันทำหน้าที่อันแรกเลยในการตัวเกี่ยสายในการเลียงสายการเย่อปลามันจะต้องผ่านตัวหนอนเขาควายมันทำงานหนักที่สุดมันมีการสึกหรอการตกปลาเนี่ยนะครับคุณตีไปนะครับพวกวัชพืชพวกผิวน้ำมันมีคราบฝุ่นละอองเวลาเก็บสายขึ้นมาครับมันมาผ่านตัวเกี่ยสายอันดับแรกครับสิ่งสกปรกมันจะมาเกาะที่ตัวหนอนและเขาควายแล้วสิ่งสกปรกเนี่ยครับมันทำให้ตัวหนอนเขาควายสึกได้นะครับเราต้องดูแลรักษาตกอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีการบำรุงดูแลรักษาขั้นตอนต่อไปเราจะดูแลยังไงเพื่อไม่ให้ตัวหนอนเสียตัวหนอนสึกง่ายเราจะมาพูดวิธีการเปลี่ยนเขาควายว่าเปลี่ยนเองได้ยังไงดูแลกันยังไงนะครับของรอก เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย กับรอก Fish King เอฟ เค หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับขั้นตอนจะไม่ยากนะครับง่ายๆเปลี่ยนเองที่บ้านอะไรมีพร้อมบริการนะครับสามารถไปถอดเปลี่ยนเองดูแลเองได้ง่ายๆเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนเขาควายของรอกสองตัวนี้กันเลยนะครับครับผมจะมาถอดเขาควาย เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย ให้ดูนะครับว่าถอดกันยังไงครับตัวนี้มันถอดง่ายนะครับไม่ยากคือการหมุนตัวเรียงสายให้ตรงอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยเนี่ยหมุนมาให้อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยของหน้ากากแล้วก็เอาสุกไลถอดตัวนี้ได้เลยนะครับเราเน้นนะครับว่า รอก เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย ถอดเขาควายง่ายมากแต่ไม่ใช่ว่ารอกหยดน้ำทุกตัวจะถอดได้นะครับเนี่ย ถอดออกมาครับเนี่ยแค่นี้ครับแล้วก็ถอดเขาควายออกมาเช็คดูความสึกกร่อนของเขาควายว่าว่าตรงเนี้ยสึกไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูตัวเขาควายนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นเส้นตรงนะครับไม่สึกเดี๋ยวผมจะหยิบตัวที่สึกให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรโอเคนะครับตัวนี้คือตัวที่ใช้งานมาแล้วผ่านการใช้งานมาแล้วสึกนะครับตัวนี้เป็นตัวของใหม่ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานแล้วนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ความสึกของช่วงเขาควายตรงเนี้ยนะครับ นะฮะมันจะสึกกระตรงช่วงนี้มันจะโค้งเลยนะครับ มันก็ยันไปไม่ถึงตัวหนอนนะครับมันทำให้การเกลี่ยสายไม่ smooth เรียงสายติดติดขัดขัดนะครับเนี่ยโอเคการถอดง่ายมากนะครับตัวนี้แล้ววิธีการใส่ก็หมุนมาให้อยู่ตรงกลางเนี่ยฮะเนี่ยจับเลื่อนมาให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่เขาควายไปเลยนะครับ นี่นะครับใส่ให้ลงตรงแล้วก็หมุนดูก่อนนะครับเออมันวิ่งไหมมันเรียงสายปกติแล้วก็หมุนมาให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ปิดฝาไปปกติเลย เนี่ยฮะปิดฝาไปปกติแล้วก็เอาสกรูไลแบนขันเข้าไปได้เลยนะครับอธิบายก่อนว่าสำหรับบางรุ่นเท่านั้นนะครับที่จะไขลงไปได้นะครับไขลงไปให้พอตึงมือพอนะครับพอแน่นพอตึงมือนะครับเนี่ยพอตึงมือโอเคอยู่ละนะฮะการเรียงสายก็ปกตินะครับเนี่ยแค่นี้นะครับมันก็จะช่วย save ไม่ให้ตัวหนอนพังง่ายการดูตัวหนอนก็ดูตรงเหลี่ยมสันของความแหลมของสามเหลี่ยมนะครับว่าถ้ามันล้มไปข้างก็คือตัวหนอนพังแต่ว่าถ้าไม่มีรอยบิ่นรอยล้มก็เป็นเฉพาะตัวเขาควายนะครับนี่ของ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย แต่ตัวต่อไปผมจะเอามาถอดของรอก Fishing ให้ดูตัวนะครับตัวนี้อาจจะขั้นตอนยุ่งยากกว่าตัวนั้นเพราะหน้ากากมันบังเห็นไหมครับหน้ากากมันบังตัวเปิดปิดของตัวหนอนนะครับวิธีถอดก็คือไขตัวนี้ออกมานะครับเพราะมันจะไขออกโดยตรงไม่ได้ถอดฝานะครับเนี่ยบิดขึ้นนะครับ ถอดฝาออกมานะครับตะปูนออกก็ได้ถ้าเพื่อไม่ให้เกะกะนะครับมันจะมีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่หนึ่งตัวแล้วก็ด้านในห้องเครื่องแต่เราถอดข้างเดียวเพื่อเราจะถอดตัวนี้ออกได้เราใช้ง้างเอานะครับนี่เราถอดน็อตตัวนี้ออกมาเลยนะครับเราถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับนี่นะจะมีน็อตเล็กๆแขกอยู่นะครับ แล้วช่วงเนี้ยเราอย่าไปงอหักเราง้างออกได้เห็นไหมฮะ ง้างออกได้เห็นไหมฮะ ง้างออกได้นิดๆเราก็ง้างออกนะครับแล้วเอานะครับง้างออก นะครับแล้วหมุนตัวนี้ให้อยู่ตรงกลางแล้วเอาตะกุไลเล็กๆนะครับเนี่ย ไขมันออกมาได้นะฮะมันก็จะหลุดออกมาได้นะครับพอเราง้างออกมาแล้ว นะครับ ตัวเนี้ยแบรนด์ฟิชคิงเนี่ยมันจะมีแหวนรองอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมฮะแหวนรองอยู่หนึ่งตัวแล้วจะติดแหวนออกมานะครับมีแหวนรองแล้วก็เอาเขาควายออกมา เห็นไหมครับแล้วเราก็มาเช็คดูว่าโอเคเขาควายมันเหลี่ยมตรงไหมมันแหว่งไปไหมแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยอ่าหมุนเอาตัวเกียร์มาให้อยู่ช่วงกลางๆแล้วก็ง้างง้างตัวนี้ออกมากลางๆใช้เครื่องมือช่วยนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นง่ายๆนะครับตัวนี้ ง้างมานี่อ่า อ่าลงไปแล้วครับ แล้วก็หมุนให้มันมันลงล็อกนะครับ ให้มันลงไปให้มันวิ่งวิ่งได้ลงล็อกอ่าวิ่งได้ละแล้วก็แหวนรอง ก็ใส่ลงไปนะครับอันนี้จะมีแหวนรองอยู่ โอเคแล้วก็สวมหน้ากากกลับเข้าไปแต่ต้องง้างนะครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ อ่าฮะง้างปุ๊บแล้วก็เอาประแจขัน ครับอ่าพอหมุนเข้าปุ๊บก็จะเข้าเลย นะครับเนี่ยง่ายๆแล้วก็หมุนดูตัวเกียร์ก็จะวิ่งเหมือนปกติแล้วเราก็ใส่สกรูเล็กๆกลับไปเหมือนเดิม ครับก็ใส่สปูนนะครับ โอเคแล้วก็ปิดฝา โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับการถอดรอก นะครับของ เอ็ก เค หนึ่งร้อย วิธีการถอดและก็ดูแลเขาควายนะครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ